ในดินแดนมหัศจรรย์อันไกลโพ้น มีแม่มดชราผู้โดดเดี่ยว ชื่อมิราเบลล่า เธออาศัยอยู่ในกระท่อมเล็กๆกลางป่าทึบ เธอมีเวทมนต์อันทรงพลัง แต่เธอกลับใช้มันเพื่อทำร้ายผู้คนมากกว่าที่จะช่วยเหลือ วันหนึ่ง เด็กชายดื้อรั้นชื่อแจ็ค ได้หลงทางเข้ามาในป่า เขาไม่เชื่อฟังคำเตือนของชาวบ้านเกี่ยวกับแม่มดชรา และเขาคิดว่าตนเองสามารถเอาชนะเธอได้ แจ็คเดินตรงไปที่กระท่อมของมิราเบล่าและเคาะประตู ออกมาเดี๋ยวนี้นะแม่มดชรา ฉันจะมาเอาเวทมนต์ของเธอ เปิดประตูเดี๋ยวนี้เลย เมื่อได้ยินเสียงเคาะประตู แม่มดมิราเบล่าเปิดประตูออกไป และมองเด็กชายด้วยสายตาที่เย็นชา
เจ้าเด็กน้อยที่โง่เขลา เจ้าคิดว่าเจ้าจะเอาชนะข้าได้หรือ เจ้าจะต้องเสียใจที่ได้มาที่นี่
แจ็คหัวเราะเยาะ ฉันไม่กลัวเธอหรอก ฉันจะเอาชนะเธอและเอาเวทมนต์ของเธอไป แม่มดมิราเบล่าโกรธมาก เธอเสกคาถาใส่แจ็ค และทำให้ตัวเขาแข็งทื่อ แจ็คกลัวมาก เขาไม่สามารถขยับตัวได้เลย
ตอนนี้เจ้าจะได้เรียนรู้ว่าการไม่เชื่อฟังจะนำไปสู่สิ่งใด เจ้าจะต้องอยู่ที่นี่ตลอดไป กลายเป็นหินที่ไม่มีชีวิต
แม่มดมิราเบล่ากล่าว แจ็คเริ่มร้องไห้ เขาขอโทษแม่มดสำหรับความดื้อรั้นของเขา และสัญญาว่าจะเชื่อฟังในอนาคต แม่มดมิราเบล่าประหลาดใจกับคำขอโทษของแจ็ค เธอไม่คิดว่าเขาจะขอโทษ เธอจึงถอนคำสาปและปล่อยให้แจ็คไป
เอาละเจ้าเด็กหนุ่มผู้ดื้อรั้น ในเมื่อเจ้าสำนึก และสัญญาว่าจะไม่ทำเช่นนี้อีก ข้าจะถอนคำสาปให้เจ้า และปล่อยเจ้าไป
แจ็คขอบคุณมิราเบลล่าสำหรับความเมตตาของเธอ และสัญญาว่าจะไม่ดื้อรั้นอีกต่อไป เขาเดินออกจากกระท่อมและกลับบ้านอย่างปลอดภัย ตั้งแต่นั้นมา แจ็คก็กลายเป็นเด็กที่เชื่อฟังและเคารพผู้อื่น เขาไม่เคยลืมบทเรียนที่เขาได้เรียนรู้ในดินแดนมหัศจรรย์ และเขาก็ไม่เคยดื้อรั้นอีกเลย